แต่เดี๋ยวก่อน ไม่มีอะไร เราแค่หาร้านกาแฟไม่เจอเลยต้องแวะหลายปั๊ม แวะประมาณสิบปั๊ม และในที่สุด
ทำไม
และแล้วเขาก็ได้กาแฟ
เย
เอ
้ เกือบถึงชุมพร
ความสุขของน้องนก
อ่ะกดละ
อ้าว มึงไม่เริ่มหน่อยเหรอ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับรายการโตโต้ที่
โตโต้ที่
แล้วไหนโตโต้ โตโต้อยู่นู่น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ปั๊มที่สะอาดที่สุดในอำเภอไชยานะคะ
นั่นก็คือ
ปั๊มเชลค่ะ
อะไรนะคะน่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหนนะคะ แต่เราตั้งทริปไว้ที่พระธาตุไชยาค่ะ ก็เดี๋ยวรอคุณโตโต้ออกมาก่อน ว่าจะไปพระธาตุไชยาหรือจะไปติ่มซำก่อน
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันว่าเขาจะไปไหนต่อ
เรามีแขกรับเชิญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณโตโต้นะคะ ซึ่งกำลังเดินออกมา
เอาไว้ข้างหน้าคนพิการด้วย
ไม่ไม่ได้
เดินมา
เดี๋ยวดราม่า
นี่นะครับเจ้าของ
สะอาดกว่า ก็ปั๊มเชลนี่แหละครับ
ไปครับ
ไป เราไปพระธาตุไชยากันค่ะ
งงไปหมด
ไปกันค่ะ
One two three four เข้าไปดิ
เอายัง อะไรนะ
อัดแล้ว
อ่ะก็มีบอก
ที่นี่ที่ไหนครับ
พระบรมธาตุไชยาค่ะ มาเช้าไปประตูยังไม่เปิด
ก็เลยจะไป
ติมซำ
ติ่มซำ
สมแล้วกับชื่อรายการกินกับนก
เราเราเปิดเองเลยได้ไหม
เอออาจจะเป็นประตูอัตโนมัติป่ะยืนแล้วมันเปิดเอง
ไม่เขาล็อกกุญแจไว้ พระธาตุไง
เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ช่วงความรู้กับโตโต้ <laughs> แค่นี้ครับจบแล้ว
เปิดทิ้ง
จบครับ
นี่คือมาจอยกันสองช่องอะไรเงี้ย
เหมือนกับสองกองชนกัน
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ collab collab
วันนี้นะครับโตโต้ทิปร่วมกับ
กินกับนกเที่ยวกับนิกค่ะ
รายการมือชื่ออะไรนะ
กินกันนกเที่ยวกันนี้
กินกับนก
แต่ตอนนี้อยากกินแล้ว
ติ่มซำ
จริงครับ
ปะเดี๋ยวเราขอคุณแบบ ยืนไหว้พระหน่อย
ขอบคุณระบวนนะ dolly แบบรอบรอบองค์พระนะ
ยืนยืนยืนไหว้สามคนใช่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 
ขอ dolly รอบองค์พระ
ยอด
กำลังจะ dolly นะครับ คนตัด
เอ้ยเด็กฝึกหัดนี่มัน
ไม่ได้ไม่ได้
งานแล้วจะได้ กลับไปให้ผ่าน
ไกลไปนะนก
Footage footage
นี่ว่าอย่างงี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวกล้องจะ dolly
เป็นต้องมาอยู่ทางนี้ไหม
คือกูอ้วนอะดิ เร็วมากนะ
เดี๋ยวอยู่ได้กัน
อะไร
ก็ให้ทุกท่านยกมือไหว้พร้อมกัน
หนึ่ง
ไหว้ไหว้เฉยๆไหว้ค้างไว้
ตอนนี้นะครับเป็นการ
อุ้ย
ถ่ายรูปคู่กับพระ อุ้ย
อ้วนไหม
อ้วนมาก
เดี๋ยวถ้าไหว้พระต้องห้อยขาเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูป เป็นวาย หนึ่งสองสาม
ตอนนี้พระธาตุยังไม่เปิดนะคะก็ถ่ายรูปกันก่อน
หนึ่งสอง
อันนี้เป็นเด็กฝึกงานช่องเรานะคะ ก็เนื่องจากว่าช่องกำลังเติบโตนะคะแล้วก็รับเด็ก
ช่องกำลังเกิด
รับคนดูครับตอนนี้เรารับสมัครคนดูหลายอัตรา
เรามีเด็กฝึกงานหนึ่งคน
สวัสดีครับ มาทำงานวันแรกครับ
แค่นี้เหรอ
อย่าขำกล้องสั่น
ไม่ติดต่อแต่ผมเรียก
ไม่ต้องขาย
ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหม
One eternity later.
ดูดูรีวิวอยู่แต่จะดูไม่จบ
ไม่เคยไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ที่แต่ว่าร้านของจริงๆอ่ะมันรวมทุกอย่างมาแล้วแบบกินอะไรก็ได้แล้วก็กินกันนะ
ใช่
ตอนนี้คงทำไม่ได้แล้วมั้ง โควิดแล้วมั้ง
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ฮะ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
โชคชัยฟาร์มค่ะ
โชคชัย
ไม่ใช่โชคชัยติ่มซำ
เออ เป็นไงครับรสชาติชา
เหมือนน้ำเปล่า
เหมือนผสมเก๊กฮวย
อ๋อเป็นชาห่วย
เป็นไงครับ คอมเมนต์จากพี่เต๋อ
ร้อน
น่าจะบางขึ้น
โอ้ผอมมาก
จริงเหรอ
อืม
มันมีเลนให้เลือกนะ
จืดดี
ติ่มซำต้องกินกับน้ำชา
ไหนติ่มซำ
คุณมันของมันไม่ได้เข้ามาได้
ฮะ
เป็นสัตว์เลี้ยงประจำร้านนะ
โยนมาได้
ฮะ
คนละลูกเลยอะ จะเลือกให้แก
อืมเลือกเลย
ว้าว มะเก๋า
เมนูนี้คือ อะไรไม่รู้
โปรดติดตามตอนต่อไป
ชิมหน่อยดีชิมหน่อยดี อุ้ย ถ่ายคนอื่นก่อน
<laughs> ไม่ได้ครับ ต้องกินเสร็จแล้วต้องรีวิวด้วย
รสชาติเหมือนหมู
มันหมู ชูหน่อยชูชู เข้าปาก
อืม
คืออะไรพูดก่อน
อร่อยมาก
มันมันคืออะไร
อันนี้อร่อย
ผักเก๋า
ไปพี่นิก
มันคืออะไรวะ ติ่มซำแต่เรามากิน
เอา ยังไม่
ร้อน กลมกล่อม
ลุยครับ
ตากล้องอย่ายิ้ม ยิ้มง่าย
เป็นไงครับอร่อยไหม
อร่อยมาก
เป็นไงครับมื้อนี้ สำหรับสุราษฎร์ธานี
มื้อแรกของสุราษฎร์ธานีถือว่า อุ้ย
บทสรุปของร้านนี้
เจลล้างมืออร่อยมาก
ไม่ได้สาระเช่นเคยครับ
เฉยๆค่ะ
เฉย
ต้องโหวตเมนูที่ชอบ
เออสำหรับผมก่อนดีกว่าผมให้กุนเชียง
กุนเชียงสอง
เชียงครับ
ไม่ได้กินกุนเชียง ไม่ได้กินนะ
ไข่เค็มไข่เค็มหมู
ไข่เค็ม เค็มหมู
ตีนไก่อร่อยมาก
แนะนำให้ไปอ้อมตีนไก่กาญจนบุรีครับ
ไปครับ ถ้ามีใครลื่นจะกลายเป็นคอนเทนต์ทันที
ขึ้นเยอะ อ๋อนี่ข้างหลังรูปหัวใจเหรอคือใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นสะพานอะไรนะ
สะพานแขวนกับภูเขารูปหัวใจ
ครับ ไปเลยครับ
ตามมาค่ะ ตรงร้านเลย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสะพาน
ต้องถ่ายตอนเดินเข้าไปเนี่ย ถ่ายแบบ
เด็กฝึกงาน หลบดิ หลบ
พูดเลยถ่ายตอน
ต่อไป
หนึ่งสองสาม เคยดูเธอเที่ยวไทยปะ ช่วงที่ถ่ายรูปอะแล้วจะมีคนสองคนคอยบูลลี่มึงอะ
ค่อยๆค่อย
อ๋อเฮ้ยถ่ายมือถือให้ด้วยดิ เสียวหล่น เอ๊ะ
เออทางนี้ทางนี้ทางนี้หน่อย
เอาดิ เอาคันนี้คันนี้
พี่โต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 
เดี๋ยวแล้ว
ขอบคุณนะทีมงาน ขอบคุณตากล้องและทีมงาน นี่ถ่ายยังวะอ๋อนี่ถ่ายแล้ว
เวลาก็หักหลัง
เกลียดตรงนี้
นะ
นี่สูงขนาดนี้
นี่มันเรียกว่าสะพานอะไรคะ
สะพานแขวนกับภูเขารูปหัวใจ
สะพานแขวนกับภูเขาลูกหัวใจ
บ้านเขาเทพพิทักษ์
บ้านเขาเทพพิทักษ์ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปดารากันอยู่นะคะ น้องเด็กฝึกงานก็กำลังหัดถ่ายอยู่
เออท่านี้ที่เอาท่านี้ท่านี้
สุดยอด
เอาท่านี้
วิวสวยมากๆเลย ตอนนี้เรากำลังกินอาหารเช้าอยู่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์
ธานี
อ่านี่